สวัสดีครับผม OR6D Original แล้ววันนี้เราอยู่กับ Yamaha 15M ทั้ง 2 ลำบอกเลยว่า 2 ลำนี้เนี่ยของแต่งขนมาสุดมากๆ เพราะว่าแต่ละลำของแต่งมูลค่ามากกว่า 200,000 บาทนะครับ คันนี้เป็นรถร้าน OR6D ของเราและด้านข้างคันนี้เป็นรถที่ลูกค้าส่งมาจัดสภาพ คันนี้มีอะไรที่ตกแต่งสวยงามและแตกต่างจากคันนี้บ้างเดี๋ยวเราไปดูกันครับผมหนึ่งลำตรงนี้เป็นรถร้านของเรา OR6D Original นะครับหลายๆคนอาจจะคุ้นหูคุ้นตากันดีอยู่แล้ว เนื่องจากคันนี้เนี่ยออกงานบ่อยมากๆนะครับและอีกหนึ่งคันเป็นคันที่เพิ่งปั้นเสร็จหมาดๆเพราะว่าคันนี้เนี่ยใช้ระยะเวลาในการปั้นและทำอยู่ 3 วันนะครับของแต่งเนี่ยเรียกได้ว่าท่วมท้นล้นลำเลยนะครับสำหรับคันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับคันนี้เนี่ยเป็นรถ Yamaha 15M ของที่ร้านนะครับครอบหน้าเนี่ยก็จะเป็น limited บ่งบอกถึงความโฉบเฉี่ยวสวยงามจากสำนักเราเลยก็ว่าได้นะครับคันนี้เนี่ยได้นิยามว่า Thailand Version นะครับเนื่องจากหน้าที่มีความโดดเด่นแบบนี้เนี่ยเราทำเป็นเจ้าแรกๆในประเทศนะครับหรือว่าเราทำมาก่อนนั่นเองนะครับผมในส่วนของ part คาร์บอนเนี่ยที่ใส่เข้าไปกับตัวรถนะครับส่งเสริมให้รถดูมีความหรูหราและพรีเมียมมากขึ้นนะครับหรือเรียกง่ายๆว่าสไตล์ R1M นั่นเองนะครับจะบอกก่อนเลยนะครับว่าสำหรับ M เนี่ยมันมีรหัส M แล้วจะไม่มีคาร์บอนกับตัวรถก็เป็นไปไม่ได้นะครับคันนี้ก็เลยเสริมแต่งให้มีดีไซน์เนี่ยที่เป็น part คาร์บอนแท้ๆแบบนี้ยกลำเลยนะครับส่วนเรื่องของปั๊มเบรกและอะไรต่างๆเนี่ยคันนี้คุ้นหูคุ้นตากันดีอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปเราไปดูรถลูกค้ากันดีกว่าครับผมต่อเนื่องกับเจ้า Yamaha 15M ลำนี้รถลูกค้าที่ส่งมาจัดสภาพกับทางเรานะครับความโดดเด่นของคันนี้และความแตกต่างที่เห็นได้ชัดเจนจากดับแรกเลยก็คือในส่วนของ part คาร์บอนด้านหน้านะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยไม่ได้มีการ wrap สติกเกอร์เพิ่มเติมนะครับจะเป็นงานเพียวๆหรูๆเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของชิวด้านหน้า ลูกค้าเลือกใส่เป็นชิวประหลอดแท้ของ OR6D นะครับทำให้ชุดหน้าเนี่ยดูมีความโดดเด่นและหรูหรามากขึ้นนะครับไหลกันต่อนะครับในส่วนของ part คาร์บอนคันนี้ก็ไม่แพ้ลำนั้นนะครับเพราะว่าในทุกๆส่วนเนี่ยใส่เหมือนกันทุกจุดเลยก็ว่าได้นะครับดีไซน์และความสวยงามเนี่ยถอดแบบมาจากคันนั้นแบบเป๊ะๆเด๊ะๆนะครับและคันนี้เรามาดูกันเลยนะครับสำหรับตัวนี้เป็นสติกเกอร์นะครับจากสำนักเรา OR6D CARBON STICKER นะครับตัวนี้เนี่ยเราทำพิเศษให้ลูกค้าเนื่องจากลูกค้าจัดคาร์บอนทั้งคันนะครับจะไม่ทำให้ก็ไม่ได้บอกเลยนะครับว่ามันต้องมีนะไม่งั้นมันจะไม่สวยนะครับไล่เรียงมานะครับ fairing ซ้ายขวาเนี่ยจะเป็น part คาร์บอนแท้เรียบร้อยแล้วนะครับขาหนีบเป็นงานคาร์บอนเช่นเดียวกันนะครับตอนนี้เนี่ยถ้าดูในกล้องบอกเลยว่าจะเล่นแสงเล่นเงามีความหรูหรา มีความโดดเด่น แล้วก็รถเนี่ยดูหรูดูแพงนะครับโดยภาพรวมนะครับจากที่เห็นรวมๆมีความหรูหรานะครับไม่ได้แบบโดดเด่นหรือว่าฉูดฉาดจนเกินไปนะครับไหลมาชุดด้านหน้านะครับเรามาดูปั๊มเบรกกันดีกว่าคันนี้ใส่เป็น Brembo ตัว4 pot สีเทานะครับบวกกับขาปั๊มนะครับของ OR6D Original ที่เป็นดีไซน์ใหม่ล่าสุดจานเบรกเป็นของคามุยขนาด 300มิลลิเมตรนะครับแล้วก็ในส่วนของสีล้อนะครับถอดแบบจากรถร้านเรามาหรือเรียกง่ายๆว่าถอดมาจากคันนี้เลยก็ว่าได้นะครับในส่วนของล้อนะครับก็เป็นสีล้อพิเศษน้ำเงินแก้วนั่นเองนะครับยางคันนี้เลือกใส่ยางเรียกได้ว่าสุดณตอนนี้ที่สุดที่มีขายนะครับเป็น Diablo Super Corsa นะครับตัวใหม่ล่าสุดเป็น V4 เรียบร้อยแล้วลายยางมาดูใกล้ๆกันดีกว่าลายยางจะเป็นแบบนี้นะครับรหัสยางเนี่ยจะเป็นตัว SP นะครับเนื่องจากตัว SP เนี่ยจะเหมาะกับการขับขี่บนถนนนะครับเราจะเห็นเส้นตรงนี้นะครับที่ขึ้นเนี่ยจะเป็นเส้นของยางนะครับเป็น compound พิเศษที่ออกแบบมาเพื่อการขับขี่บนถนนเท่านั้นนะครับแล้วก็ลายสายฟ้า เป็นดีไซน์ใหม่เรียบร้อยนะครับ เห็นแบบนี้ไม่ได้ใส่ยางกลับด้านนะครับ แต่ว่าการใส่ล้อหน้ามันต้องติดตั้งกันแบบนี้นะครับผมว่าไหลมาในส่วนของชุดสายเบรกนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยหัว fitting ต่างๆ ทั้งหมดทั้งระบบนะครับจะเป็นของคามุยนะครับ แล้วก็ในส่วนของสายเบรกจะเป็นสายเอิญทั้งระบบนะครับ เดิน ABS เดินสายต่างๆเนี่ยสวยงามนะครับ แล้วก็มีในส่วนของน็อตตกแต่งจะเป็นสีไทเทแบบทั้งคันนะครับ คันนี้ในการเดินสาย fitting เนี่ยใช้เวลานานมากๆนะครับ เพราะว่าเราเน้นความสวยงามแล้วยังสามารถใช้งานในชีวิตประจำวันได้ดีอีกด้วยนะครับ ต่อเนื่องชุดด้านในนะครับ ลูกค้าเลือกใส่การ์ดหม้อน้ำเพื่อที่จะป้องกันหม้อน้ำไม่ให้เกิดรอยในอนาคตนะครับ เหมาะกับการออกทริปเดินทางไกลหรือว่าใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งส่วนที่สามารถ save หม้อน้ำให้อยู่กับเราได้อีกนานนะครับ ในส่วนของบังโคลนหน้าใส่เป็นงานคาร์บอนเรียบร้อยแล้วนะครับ มี OR6D Original เราเป็นโลโก้พิเศษโลโก้ลายซิ่งติดอยู่ตรงบังโคลนหน้านะครับ มียามาฮ่าคาดตรงนี้แล้วก็เส้นสายสีน้ำเงินนะครับ เดินมาเพื่อรับกับสีรถสีล้อ แล้วก็ลายสติกเกอร์ที่เป็น part ด้านหน้าตรงนี้นะครับ ส่วนชิ้นนี้เป็น product ใหม่ของเรานะครับ Wing R7 ไม่พอแค่นั้น Wing R7 ตัวนี้ทำเป็นคาร์บอนเพิ่มเติมด้วยนะครับ ตัวรถเนี่ยดูโฉบเฉี่ยวดูสวยงามมากขึ้นมีมิติมากขึ้นน่าจะไม่ได้ดูมูตู้หรือว่าเรียบๆนะครับ ตัวนี้เนี่ยเราก็ใส่ใจและพิถีพิถันมากนะครับในการขึ้นชิ้นงานตัวนี้เข้ามานะครับ เพราะว่าอยากให้หน้ารถเนี่ยดูมีอะไรนะครับ เราจะไม่ได้ทำออกเป็น winglet ที่มีขนาดใหญ่นะครับ เนื่องจากเราจะทำให้ตัวรถเนี่ยยังคงความหน้าเดิมๆของเขาดุๆหล่อๆแบบนี้กันอยู่นะครับ ด้านบนเนี่ยดีไซน์ด้านบนนะครับ เราจะใช้เป็นกระจก winglet 1ชุดนะครับ ซ้ายขวาแบบนี้ชิวหน้า อย่างที่บอกไปตอนแรกโดดเด่นมากๆนะครับอ่ะเรามาต่อกันที่ชุดแฮนด์และแผงคอกันดีกว่านะครับสำหรับชุดแฮนด์และแผงคออันนี้สุดมากๆ สวยมากๆนะครับ ของ rare อีกหนึ่งอย่างหรือว่าของหายากเนี่ยยกให้ตัวนี้เลยนะครับสำหรับมือคลัตช์ Koken ตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดจาก Japan นะครับดีไซน์เนี่ยสวยงามมากๆตัวปรับนะครับโอ้โหเดี๋ยวฟังเสียงก่อน เนี่ยคลิกปรับนะครับบอกเลยว่านุ่มนวลมากๆนะครับตัวนี้สวยนะครับมีโลโก้ที่เป็นโลโก้อิตาลีรับกับอะไรมาดูฝั่งนี้กันดีกว่าครับโลโก้อิตาลีนะครับจะรับกับฝั่งนี้ในส่วนของปั๊มเบรกนะครับตัวนี้เป็นอิตาลีคอซ่าตัวใหม่ล่าสุดนี่เลยรหัสอยู่ตรงนี้ ลูกเล่นของเขาจะมีตรงนี้นะครับสามารถปรับเอฟเฟกต์ของตัวปั๊มได้นะครับสำหรับการ์ดแฮนด์จะเป็นการ์ดแฮนด์ของ RCB ตัวใหม่ล่าสุดเราก็เพิ่มสีสันเส้นสีน้ำเงินเนี่ยติดตั้งเพิ่มเติมเข้าไปให้กับลูกค้านะครับต่อเนื่องกับชุดกันสะบัดนะครับสำหรับคันนี้ใส่กันสะบัดเป็นตัว Öhlins ปรับดาวเลเซอร์เรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้ก็เป็นพิมพ์นิยมที่เรียกได้ว่าใส่แล้ว สามารถทำให้เรารู้สึกมั่นใจปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับสามารถปรับได้ถึง 20 ระดับนะครับสำหรับตัว Öhlins ตัวนี้แผงคอยังคงความเป็น OR6D นี่เลยแผงคอ Limited Edition OR6D ของเรานะครับสำหรับตัวปั๊มเบรกเนี่ยก็จะมีของแต่งเพิ่มเติมนะครับจุกปิด CNC นะครับลวดกระปุกเพิ่มเติมขึ้นมา ฝากระปุกของคามุยนะครับตัวกระปุกเนี่ยเป็นกระปุกชา และสิ่งที่ขาดไม่ได้กับการตกแต่งรถที่ร้าน OR6D ของเรานั่นก็คือนี่เลยพวงกุญแจร้าน OR6D Original ของเรานะครับยังไม่ได้เป็น Original ยังเป็น CARBON STICKER อยู่นะครับล็อตนี้เรายังมีอยู่ยังคงความเป็น Limited อยู่ทั้งหมดล็อตนี้ไปไม่มีแล้วนะใครอยากได้สกิดกันมาได้เลยนะครับในส่วนของ part คาร์บอนด้านบนนะครับเราอยู่กันต่อคอนโซลนะครับก็จะมีเพิ่มเติมมาเช่นเดียวกันนะครับทำให้ดูหรูหราทุกครั้งเวลาเราขับหรือว่าเราคร่อมรถจากมุมตรงนี้นะครับเราจะเห็นภาพรวมของ part คาร์บอนชุดปั๊มเบรกมือคลัตช์แล้วว่าปลอกแฮนด์นะครับให้ feeling ในการขับขี่ทุกๆ ครั้งเนี่ยฟิน มากๆ แล้วรู้สึกดีมากๆนะครับทุกๆอย่างที่ใส่ไปในความสวยงามในความสุดมีให้เห็นในทุกๆ จุดจริงๆครับเรามาต่อเนื่องกันในส่วนของฝาถังนะครับสำหรับคันนี้ใส่เป็นฝาถัง TWM Made in Italy นะครับปลดด่วนปลดง่ายปลดไวคอนเซปต์เดิมแต่ตัวนี้เป็นของ TWM Italy เปิดกันง่ายๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของเรื่องซีลน้ำมันนะครับเป็นซีลชนิดพิเศษอยู่ได้ยาวๆ 4-5 ปีกันไปเลยนะพอรถร้านของเราคันนู้นใส่มานานเรียบร้อยแล้วนะครับขาจับกันสะบัดลืมแนะนำไปคันนี้ใส่เป็นขาจับกันสะบัดของปิรันย่าแบบขาคู่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับงานขาคู่ข้อดีของเขาเลยก็คือว่ารองรับแรงหนืดหน่วงได้ดีกว่าตัวขาเดี่ยวนะครับเพราะว่าเวลาเราปรับสุดขาเขาจะไม่โยกนะครับรองรับการขี่ในย่านความเร็วสูงหรือว่าเมื่อเกิดอาการอุบัติเหตุหรือมีการสะบัดขึ้นมาเนี่ยตัวนี้ยังสามารถประคองรถได้เป็นอย่างดีนะครับนี่ก็คือข้อดีของการสะบัดนะครับสำหรับการสะบัดเนี่ยหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะมันไม่ใช่ตัวที่ทำให้รถไม่สะบัดนะครับแต่เป็นตัวเสริมหนืดหน่วงทำให้รถสามารถควบคุมได้เมื่อเกิดการสะบัดนั่นเองนะครับเรามาต่อเนื่องกันในส่วนของชุดข้างกันดีกว่านะครับสำหรับข้างฝั่งขวามีอะไรน่าสนใจบ้างเริ่มจากจุดเด่นตรงนี้เลยแคร้งใสจาก RCB จะไม่มีก็ไม่ได้เนื่องจากเป็น product ที่เพิ่งจะเข้ามานะครับแล้วก็เพิ่มความหรูหราเพิ่มความโดดเด่นเพิ่มความสวยงามเดี๋ยวเราสตาร์ทรถหมุนดูแคร้งตัวนี้กันนิดนึงดีกว่าเดี๋ยวจะไม่รู้ว่าเอ๊ะตอนทำงานของเขาเป็นยังไงหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะครับจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเมื่อเราสตาร์ทรถแล้วนะครับตัวแคร้งหรือว่าตัวคลัตช์นะครับจะมีความสวยงามโดดเด่นขึ้นมาคือน้ำมันจะสลัดขึ้นมานะครับคันนี้เนี่ยใส่น้ำมันเครื่องเป็นโมตุล 7001 นะครับน็อตด้านในเราใส่เป็นสีแดงเพื่อที่จะให้ดูโดดเด่นและก็สวยงามเพิ่มเติมนะครับในส่วนของน็อตน้ำมันเครื่องนะครับคันนี้เรายังเป็นของแรเช่นเคยนะครับคันนี้ไม่ใช่มีสีน้ำเงินแล้วนะครับจะใส่เป็นสีเงินตัดน้ำเงินนะครับก็มีดีไซน์ที่สวยงามเหมือนเดิมแต่สีสันที่แปลกตาออกไปนะครับในส่วนของกาดกรองน้ำมันเครื่องคันนี้ยังใส่เป็นของปิรันย่าเช่นเคยนะครับตัวนี้ก็เป็นไอเทมสุดฮิต3จุดที่อยู่คู่กันกับ Yamaha 15 หลายรุ่นหลาย gen มาแล้วนะครับในส่วนของตัวนี้จะเป็นน็อตกลางสวยงามนะครับยังอยู่คู่กันเหมือนเดิมตัวนี้โดดเด่นสวยงามนะครับตอนแรกเนี่ยตรงนี้จะเป็นสีเงินเงินใส่สีน้ำเงินไปสวยเลยนะครับ part คาร์บอน OR6D ของเราอีก1ชิ้นนะครับงานครอบเฟรมลายผ้าต่อเข้ากันดีกับตัวนี้เลยนะครับในส่วนของขาหนีบขึ้นมา2ชิ้นอยู่ด้านซ้ายและด้านขวานะครับในส่วนของโช้คคันนี้นะครับติดตั้งเป็นโช้ค Öhlins รหัสพิเศษเรียบร้อยแล้วนะครับ YA239 ตัวล่างสามารถปรับระดับสูงต่ำได้ด้วยตัวเก่าที่ใส่อยู่กับรถร้านเราปรับไม่ได้นะครับความแตกต่างเดี๋ยวพาไปดูกันชัดๆนะครับสำหรับด้านบนตัวนี้หัวปรับจะเป็นแบบใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับจะเป็นรูสลักยึดนะครับแล้วก็สามารถหมุนปรับได้มาดูที่รถร้านของเรานะครับสำหรับรถร้านของเราหูปรับจะเป็นแบบนี้เลยนะครับในส่วนหูปรับจะเป็นแบบสลัก strut ปรับเกลียวอาจจะเคยเห็นกันในรถยนต์นะครับแล้วก็ด้านล่างอย่างที่บอกไปตัวนี้ไม่สามารถปรับสูงต่ำได้นะครับนี่คือความแตกต่างแล้วก็คือความสุดกว่าของรถคันนี้นั่นเองนะครับต่อเนื่องกันต่อนะครับในส่วนของเกียร์คันนี้เลือกใส่ติดตั้งเป็นเกียร์โยงของคามุยเช่นเคยนะครับเพราะว่าตัวนี้เรียกได้ว่าเป็นเกียร์ตัวสุดเรียบร้อยแล้วนะครับสามารถปรับได้แบบนี้สามารถงอได้แบบนี้นี่เลยพิเศษมากๆนะครับกระปุกด้านบนนะครับเป็นกระปุก Brembo สีชาเรียบร้อยแล้วนะครับฝากระปุกเป็นของคามูอินะครับสายเบรกและหัว fitting เนี่ยสวยๆแบบนี้ที่นี่ที่เดียวเท่านั้น OR6D ของเรานะครับแล้วก็ในส่วนของสายทั้งหมดอย่างที่แจ้งไปตอนแรกนะครับเป็นสายของเอิร์นทั้งระบบแล้วก็ในส่วนของหัว fitting ต่างๆจะเป็นของคามุยนะครับในส่วนของน็อตต่างๆเนี่ยก็จะมีการจับคู่จับสี ให้มีความสวยงามแล้วก็เข้ากับตัวรถได้ดีนะครับก็มีการเก็บสายต่างๆรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเนี่ยเราก็เก็บหมดนะครับเพื่อให้รถสมบูรณ์กับการใช้งานมากที่สุดนะครับสำหรับท่อตัวนี้จะเป็นท่อของโยชิมุระนะครับหาไม่ได้แล้วลูกค้าไปจัดมาจากไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับใครหาได้สกิดกันมาได้เลยเรื่องของปั๊มเบรกด้านหลังนะครับคันนี้เราก็อยู่กันต่อนะครับกระทุ้งหลังด้านบนจะเป็นของ RCB นะครับส่วนด้านหลังตรงนี้จะเป็น Brembo ปักข้างโลโก้แดงนะครับสวยมากนะครับแล้วก็ในส่วนของสายเราก็เดินเก็บให้เรียบร้อยแบบนี้ขึ้นไปด้านบนเลยนะครับจานเบรกเป็นของคามุยซันสตาร์นะครับรองรับกับการใส่ ABS เรียบร้อยแล้วนี่ลายจานสวยๆแบบนี้หางปลาตั้งโซ่นะครับของคามุยเช่นเดียวกันอ่ะประมาณนี้เวลาล้อหมุนเนี่ยโหยฟินมากๆเลยนะครับในส่วนของกระทุ้งด้านบนลืมแจ้งไปตอนแรกนะครับตัวนี้เป็นของ RCB นั่นเองนะครับยางด้านหลังคันนี้เนี่ย up size ยางนะครับจากตอนแรกปกติจะเป็นไซส์140คันนี้ลูกค้าเลือกใส่เป็นไซส์150นะครับแล้วก็ตัว D ตัว D ตัว D ตรงนี้โหยโดดเด่นและฟินมากๆนะครับลายสายฟ้านะครับ Super Corsa นี่นะครับโลโก้ Super Corsa มันบอกถึงความแพงและความพรีเมียมนะครับรหัส SP ตัวนี้สามารถใส่ได้กับรถถนนเท่านั้นนะครับไซส์ยางเดี๋ยวพาดูเลยอ่ะ150 60นะครับ17นะครับอ่ะประมาณนี้เรียบร้อยแล้วส่วนโซ่สเตอร์นะครับเราอยู่กันต่อสำหรับชุดโซ่สเตอร์คันนี้สเตอร์ใช้เป็นของจอมไทยนะครับแล้วก็โซ่เป็นของ RK นะครับคามุยด้านนี้ก็มีความโดดเด่นเช่นเดียวกันรองรับสำหรับการติดตั้ง Quick Shifter เรียบร้อยแล้วสามารถใช้งานเปิดระบบได้เหมือนเดิมนะครับน้ำมันเครื่องตัวนี้บังสเตอร์ด้านหน้าติดตั้งเรียบร้อยแล้วพร้อมกับน็อตจานไฟอีก1ชุด1 step นะครับ part คาร์บอนในส่วนของฝั่งซ้ายก็มีความหล่อแล้วก็มีความโดดเด่นเนี่ยไม่ได้แพ้กันเลยครับผมสำหรับหางปลาตั้งโซ่นะครับความพิเศษของเขาเลยสามารถตั้งโซ่ได้ด่วนๆโดยที่สามารถปรับน็อตจากตรงนี้ได้เลยนะครับเราไม่ต้องไปลำบากไขน็อตตามจุดเดิมนะต่อเนื่องกันใน part คาร์บอนนะครับคันนี้เนี่ยมีบังโซ่เป็นงานคาร์บอนแท้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็บังโคลนหลังเป็นงานคาร์บอนเช่นเดียวกันนะครับครอบเฟรมนะครับเป็นงานคาร์บอนตัวขาหนีบคาร์บอนแล้วก็ชุดสีคาร์บอนฝั่งนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้โดนแดดนะครับเลยความโดดเด่นอาจจะไม่เห็นน็อตจานไฟจุดเล็กๆน้อยๆด้านในตรงนี้เราก็ใส่ไปเช่นเดียวกันน็อตแข้งด้านในมีครบๆนะครับน็อตไทเทคันนี้บอกเลยว่าครบทั้งคันครบทุกจุดนะครับในส่วนที่เป็นแบบนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้ใส่นะครับเพราะว่าเรายังคงความสวยงามความตัดเส้นตัดสีของตัวงานกับตัวรถอยู่นะครับผมทั้งสวยทั้งสุดเรียบร้อยแล้วกับ Yamaha 15M คันนี้นะครับต่อเนื่องกันที่รถร้านอีกนิดนึงดีกว่าว่าคันนี้เนี่ยมีจุดตรงไหนที่เหมือนกันบ้างเดี๋ยวจะบอกว่าดัดแปะหรือเปล่านะครับอ่ะสำหรับคันนี้จานเบรกเช่นเดียวกันนะครับคามุยปั๊ม Brembo ขาจับ OR6D นะครับสำหรับยางกับสีล้อเนี่ยโดนปล้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับวาล์วปลดต่างๆนะครับคันนี้เป็นวาล์วปลดของ 7 Speed หัวเป็นคามุยกาดหม้อน้ำมีเช่นเดียวกัน part คาร์บอนมีครบๆตรงนี้เลยนะครับก็อาจจะไม่ได้รีวิวเจ้าคันนี้อะไรมากมายนะครับที่แตกต่างกันอีกหนึ่งจุดเลยก็คือในส่วนของตัวท่อนั่นเองนะครับสำหรับท่อตัวนี้เป็น TSS สีเงินนะครับท่อคันนู้นจะเป็น TSS สีดำนะครับอันนี้ก็จะเป็นปลายคาร์บอนนะครับตัวนั้นก็จะเป็นปลายคาร์บอนเช่นเดียวกันแต่เป็นสีเงินนะครับความแตกต่างของชิ้นงานเนี่ยก็จะไม่ได้เหมือนกันนะครับส่วนเรื่องของคอท่อและ performance แบบเดียวกันเป๊ะๆเด๊ะๆนะครับโช้คก็เหมือนกันนะวันนี้เนี่ยเราก็พามาดูพามาชมเจ้า Yamaha 15M ที่เรียกได้ว่าแต่งสุดจากสำนักเราอย่างที่ว่าไปนะครับสองคันนี้เนี่ยคันนี้สามารถเข้ามาเดินดู น้องคนนี้ได้ที่ OR6D Original นะครับ และคันนี้เดี๋ยววันนี้เราเตรียมส่งมอบให้กับลูกค้านะครับ ลูกค้านัดรับรถเรียบร้อยแล้วอยู่กับเราไม่กี่วันเองเสียดายมากๆ ก็คือเหมือนกับได้สานฝันของตัวเองต่อนะครับ เพราะว่าคันนี้เนี่ยผมก็ปั้นเองหลายจุดมากๆนะครับ แล้วก็มีทีมงานช่วยทำช่วยติดตั้งนะครับในส่วนของสาย fitting แล้วก็ความปลอดภัยต่างๆ ผมดูแลเองทั้งระบบนะครับ และใครที่ชื่นชอบการตกแต่งแบบนี้ หรือว่าอยากได้ของแต่งชิ้นไหน สามารถติดตามหรือว่าสอบถามกันเข้ามาได้ที่ OR6D Original ครับผม แล้ววันนี้ผม OR6D ก็ต้องลากันไปก่อนสำหรับคลิปหน้าเราจะมารีวิวอะไร หรือว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง เดี๋ยวรอติดตามกันได้เลยนะครับ ที่ OR6D Original ครับผม